สวัสดีครับวันนี้นะครับ P-NET นะครับได้มีโอกาสมาติดมุ้งพับจีบนะครับสำหรับในห้องน้ำแล้วกันนะฮะเพราะว่าในห้องน้ำข้อเสียคือเรื่องมุ้งเนี่ยมันติดค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นเราก็เลือกเป็นมุ้งจีบนะครับเพื่อการใช้งานที่ถูกวิธีและสะดวกด้วยนะครับเป็นกระจกบานสลับนะฮะเดี๋ยวดูกันเราติดแล้วนะครับมุ้งติดเรียบร้อยนะครับ อันนี้มุ้งเราจะทำเป็นผืนนะเพื่อความสะดวกในการใช้งานนะฮะ เป็นมุ้งรุ่นอิสระนะฮะเห็นไหมครับ มุ้งจะติดเต็มนะฮะการเรื่องของแมลงเรื่องยุงค่อนข้างจะ 100% เลยนะครับนะใส่สลิงบนล่างนะครับเห็นไหมฮะ นะครับ ความแข็งแรงแน่นอนครับ 100% นะครับ เก็บฝั่งนี้ก็ได้นะครับเปิดใช้กระจกฝั่งนี้ก็ได้นะครับเห็นไหมครับ จะเป็นกระจกบานสลับนะครับ นี่ครับ นะฮะบางทีก็อยากจะเปิดเพื่อระบายอากาศในห้องน้ำนะครับซึ่งมุ้งพับจีบก็ตอบโจทย์ได้ดีมากนะฮะ ถ้างั้นก็นี่ฮะสวยงามเห็นไหมครับ perfect แข็งแรงนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับติดต่อได้เลยครับจาก P-NET ครับสวัสดีครับ